สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อซีลวดนะฮะหรือว่าตัวรองท็อปปี 2024 นะฮะตัวนี้จะเป็นสีแดงใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะตัว 2024 นะครับ แล้วก็ดุมใหม่นะครับนี่ฮะ ดุมนี้จะเป็นดุมแบบหลุมนะครับผมนะฮะ สวยงามเลยนะครับสำหรับสีแดงนี่สวยมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ มาใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อซีลวดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงใหม่นะครับปี 2024 นะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงทั้งคันนะครับเนี่ย วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดนะรวมจดทะเบียนนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวล้อซีลวดนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนๆนี่ลงแต่ตัวล้อแม็กนะครับ ล้อซีลวดนี่นานๆมาทีนะครับผมนะฮะ วันนี้เข้ามาก็จะเป็นตัว สีแดงนะฮะ สีแดงจะเป็นสีแดงเงาทั้งคันเลยนะครับเนี่ยฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบโทนแบบจะถูกจะแพงนะฮะ ก็ขอให้แดงไว้ก่อนสีแดงนี่สวยมากนะครับ แล้วก็ตัวใหม่นะครับนี่ฮะ ล้อหน้านะฮะดุมใหม่นี่จะเป็นแบบหลุมนะครับนี่ครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะน้องๆสายโลนะฮะหรือว่าสายแต่งขอบโลนะฮะต้องเปลี่ยนยกชุดนะฮะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นดุมใหม่นะฮะใส่โลธรรมดาไม่ได้นะฮะ ตัวนี้ข้างหน้าก็เป็นดิสนะฮะแล้วก็ตัวใหม่ก็จะเป็นดุมใหม่นะครับนี่ฮะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะดุมก็จะเป็นหลุมนะฮะ ดุมก็จะเป็นแบบดุมเล็กนะฮะ สำหรับสายเดิมๆก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าสายแต่งนี่ต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับ แต่ว่าเนื้อสีเขาสวยนะครับเนี่ยสีแดงตัวนี้ผมว่าสวยนะครับ สีแดงเงานะครับถ้าตัวล้อแม็กนี่จะเป็นสีแดงด้านนะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กจะเป็นสีแดงด้านนะฮะ ส่วนตัวล้อซีลวดจะเป็นสีแดงเงานะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่า สีแดงเงากับสีแดงด้านนี่ อันไหนสวยกว่ากันนะฮะ จริงๆนี่อยากให้ Honda นะฮะทำสีแดงเงาแบบนี้ฮะ ไปใส่ในตัวล้อแม็กนะครับเพราะว่าสีแดงนี้ก็ มีเพื่อนๆพี่ๆฮะหลายท่านชอบนะครับนี่ฮะ เนื้อสีนี่จะเป็นสีแดงนะฮะสีแดงก็จะออกสีแดงเลือดหมูนะครับนี่ฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะฮะสีดำเงานะฮะ ถ้าตัว 2023 ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับแต่ว่า 2024 ก็เปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะฮะแล้วก็จะดูแบบเงาทั้งคันนะครับนี่ฮะ เงาวับเลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับตอนนี้ราคาล่าสุดเดือนมกรานะ 2567 นะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 56,530 บาทนะครับอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับราคานี้ก็จดทะเบียนให้ทำพรบให้นะครับ ก็คือเพื่อนๆพี่ๆจ่าย 56,530 นี่ รอรับป้ายทะเบียนแล้วก็คู่มือนะฮะไม่เกิน 45 วันนะฮะทางร้านจดทะเบียนให้เรียบร้อยเลยนะครับแต่ว่าครั้งแรกนี้จะเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะ นี่ฮะสวยครับผมว่าสวยมากนะครับสำหรับตัวล้อซีลวดสีแดงตัวนี้นะครับ ส่วนข้างหลังนี่ก็เหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็น ดุมล้อเหมือนเดิมนะครับ ขนาดยางก็ 80/90 ขอบ 17 นิ้วเหมือนเดิมนะฮะโช้คหลังก็จะเป็นสีดำนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะก็แล้วก็ เป็นระบบเกียร์นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะลิตรหนึ่ง 71.4 กิโลต่อลิตรนี่ เวฟ125นี่ใช้ดีนะใช้ดีมากนะครับ
ถ้าเราย้ายทางคนเดียวได้อยู่
เนี่ยสวยงามเลยนะครับสีแดงตัดสีดำนะครับ ส่วนข้างหลังนี่ไฟท้ายนี่จะเป็น LED นะครับเนี่ย คันนี้ผลิตวันที่ 30 มกราคมนะ 2567 นะฮะ วันนี้ก็วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับวันหวยออกนะครับ สำหรับท่านใดที่ ถูกหวยนะฮะมาซื้อได้นะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะฮะเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 56,530 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะเงินผ่อนตอนนี้ก็จ่าย100 เดียวนะฮะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินผ่อนนี่คนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็สามารถผ่อนได้นะครับแต่ว่านอกพื้นที่ก็ซื้อเงินสดเราก็ขายให้นะครับ ของเรามีบริการจัดส่งด้วยนะครับท่านใดสนใจก็ add ไลน์นะฮะหรือว่าจะสอบถามเข้ามาก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ข้างหน้าเขาสวยนะครับนี่ฮะ ข้างหน้าจะเป็นสีแดงเงาเลยนะครับ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับสำหรับสีแดงตัวนี้นะครับเนี่ย ให้เพื่อนๆดูสีนะครับว่าสีแดงตัว 2024 นี่ สวยไหมนะฮะ ส่วนตัวผมว่าสวยนะครับสีแดงตัวนี้สีแดงเงานี่เวลาเปื้อนนะฮะเราก็ทำความสะอาดง่ายนะเช็ดก็ออกนะฮะแต่ว่าสีด้านก็สวยอีกแบบนะฮะเวลาเปื้อนก็จะเช็ดยากนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะ นี่ฮะข้างหน้าสวยมากนะฮะ ในส่วนของผ้าเบาะถ้าเป็นตัวล้อซีลวดจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับเนี่ย ผ้าเบาะสีดำนะตัวนี้ก็กันตกก็จะเป็นกันตกสีดำนะ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะถังใหญ่มากนะครับเติมเต็มถังนี่สามารถขับได้ถึง 300 กว่าโลนะฮะเพราะว่าอัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะเติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับส่วนราคาที่ติดมากับรถก็ตามนี้เลยนะครับ 55,200 นะครับแต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะแต่ว่าของเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนค่าพรบนะของเราขายอยู่ที่ 56,530 บาทนะฮะก็คือ 56,530 บาทนี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับถ้าอยากทำประกันรถหายก็ทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละ950 บาทนะ2ปี 1,300 นะฮะยูบอกก็ใหญ่นะฮะยูบอกนี่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับ ส่วนของแถมที่ติดมากับรถก็จะมีบล็อกหัวเทียนแล้วก็ไขควงนะครับผมนะฮะ ผมว่าสวยนะครับสำหรับ ตัวล้อซีลวดนะฮะนี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเงานะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับนี่ฮะ ก็คือเงาทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะล็อกคอเปิดเบาะตรงนี้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ ตัวนี้ก็สามารถใส่ของได้นะครับที่ใส่ของนะใส่ขวดน้ำขวดเล็กได้นะใส่โทรศัพท์ก็ได้นะครับใส่กระเป๋าตังค์ก็ได้นะครับผมนะฮะ แล้วก็เรือนไมล์ก็เป็นไมล์แบบดิจิตอลนะฮะเนี่ย แผงเรือนไมล์เขาทำมาสวยนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัว 2024 เนี่ยตัวนี้ก็เป็นแบบอนาล็อกนะตัวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลนะก็จะมีเกจน้ำมันระยะทางแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อซีลวดปี 2024 นะฮะสีแดงตัวนี้นะฮะตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนก็อยู่ที่ 56,530 บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้เป็นยังไงราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ถ้ามีรถตัวใหม่เปิดตัวนะฮะหรือว่ามีราคาตัวใหม่นะครับผมก็จะรีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ